สวัสดีค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงครูไหม เสียงเบานะ <coughs> อ่ะ วันนี้ครูฝนจะให้เด็กๆไปดูฟางข้าว เด็กๆรู้จักฟางข้าวไหมคะ ฟางก็คือ ต้นข้าวที่เอาเม็ดออกแล้วนะ ต้นข้าวที่ไม่มีเมล็ดข้าวแล้ว เราเรียกว่าฟางนะคะ ฟางข้าวนะ ทีนี้ฟางที่เกิดจากการปลูกข้าวเนี่ยมันเยอะมากเลย เขาจึงหาวิธีเอาฟางไปใช้ประโยชน์นะคะ บางที่ไม่ได้เอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรก็เผาทิ้งนะคะ แต่เราไม่ต้องเผานะคะ ถ้าเรานะคะมีเวลาเราเอาฟางข้าวไปทำอะไรได้บ้าง เด็กๆไปดู เขาบอกว่าประโยชน์จากฟางข้าวอันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งเอาไปเลี้ยงสัตว์ อันที่สองเอาไปเพาะเห็ดนะคะ และอันดับสามเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เอาไปปุ๋ยหมักให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ สรุปแล้วว่ามันเอามาเป็นอาหารสัตว์ได้นะ ทั้งฟางข้าวทั้งเปลือกข้าวนะคะ เอามาเป็นอาหารให้สัตว์กินได้นะคะ ตัวอะไรบ้างที่มันกินฟาง มีวัว ควาย หมู สัตว์ที่กินหญ้านะคะ กินฟางข้าวด้วยนะ เพราะว่าฟางข้าวก็มียังถือว่ามีกลิ่นหอมจากข้าวอยู่นะใช่ไหมคะ เอามาเป็นอาหารให้สัตว์ได้นะคะ เอามาใช้เลี้ยงสัตว์ได้ หรือจะเอาไปทำเป็นโรงเรือนก็ได้ ใช้ปูให้สัตว์นอนในคอกก็ได้นะ เป็นอาหารให้คน ก็คือเอามาเพาะเห็ดนะคะ เอาฟางข้าวมาเพาะ เด็กๆเคยกินเห็ดไหมนะ เห็ดนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เขาเอาฟางข้าวมาใช้ในการเพาะเห็ดนะคะ เห็ดฟางเห็นไหมคะเนี่ย มันก็จะขึ้นเยอะมากเลยไหมคะ ถ้าเผื่อมันขึ้นเยอะแบบนี้เอาไปขายได้สตางค์อีกเห็นไหมมีประโยชน์เลยนะคะ ฟางข้าวนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก เอามาคลุมหน้าดินนะคะ เอามาคลุมหน้าดินให้พืชเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะ ให้ดินชุ่มชื้นนะคะ มีประโยชน์กับต้นพืชนะ ทีนี้ครูฝนก็จะมาทบทวนนะ ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่วันจันทร์นะ เราได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะของข้าวไปแล้วนะคะวันจันทร์นะ ข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสุกข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนะคะ พอมาวันอังคารคุณครูฝนก็ให้เด็กๆดูเกี่ยวกับ ลักษณะ ของต้นข้าวใช่ไหมต้นข้าวมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตรงไหนเรียกว่ารวงตรงไหนเรียกว่าต้นนะคะ ต้นข้าวมีการเจริญเติบโตอย่างไรนะ ต้นข้าวเติบโตจากเม็ดงอกไปเป็นต้นอ่อนต้นกล้าแล้วก็ เป็นต้นข้าวนะคะพอถึงเวลาที่มันสุกก็ไปเกี่ยวเอามากินได้นะคะ และครูฝนก็ได้ให้เด็กๆดูขั้นตอนการทำนานะเด็กๆก็ได้ดูขั้นตอนการทำนาไปวันพุธใช่ไหมคะกว่าที่จะได้ข้าวมาให้เรากินนะคะชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ไหมคะเขาไถนาดำนานะคะใช้เวลาทั้งปีดูแลนา นะคะเกี่ยวข้าวนวดข้าวสีข้าวนะ ขั้นตอนของการปลูกข้าว และเมื่อวานวันพฤหัสบดีคุณครูฝนก็ได้แนะนำอาหารต่างๆที่ทำจากข้าวใช่ไหมคะเด็กๆก็ได้ดูไปแล้วมีอาหารอะไรบ้างนะจำได้ไหม นะคะลองไปหาทานหรือยังขนมครก ขนมครกทำจากข้าวเจ้านะคะ เขาเอาข้าวเจ้าไปแช่น้ำแล้วก็บดนะคะ ให้ละเอียด ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าโม่ข้าวแต่สมัยนี้ไม่ต้องแช่ไม่ต้องโม่ให้เสียเวลาแล้วมีแป้งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งแป้งก็ทำมาจากข้าวนั่นแหละเอาไปทำประโยชน์ได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ข้าวก็ให้พลังงานเป็นอาหารหมู่ที่เท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ เป็นข้าวพวกข้าวพวกแป้งนะคะ อ่า แล้วก็วันนี้คือประโยชน์ที่ได้จากฟาง ประโยชน์ที่ได้จากฟางข้าวก็เอาไปเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นอาหารสัตว์ได้เอามาเพาะเห็ดนะคะเป็นอาหารให้คนกินได้ถ้าเห็ดเยอะเหลือก็เอาไปขายได้ด้วยนะแล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ยหมักเป็นอาหารของต้นพืชได้ด้วยนะคะ เห็นไหมฟางก็มีประโยชน์ด้วยต้นข้าวสรุปว่าเม็ดข้าวเม็ดเล็กๆเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ เม็ดมันนะคะต้นมัน จนถึงฟางก็ยังมีประโยชน์นะคะเหลือเศษก็ไม่ทิ้งเนี่ยชาวนาก็ใช้คุ้มค่านะคะ นะคะ ทีนี้ใบงานวันนี้ครูฝนก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะประโยชน์ของฟางนะมีอะไรบ้าง แล้วเราก็นับนะคะ นับจำนวนแล้วเติมตัวเลขให้ครูนะคะ อ่านสระเอือพร้อมกันนะคะกอเอือเกลือ จอเอือเจือ ดอเอือเดือ ตอเอือเตือ บอเอือเบือ ปอเอือเปือ อเอือเอือ เกลือ เจือ เดือ เตือ เบือ เปือ เอือ อ่าวันนี้วันนี้ วันนี้เปิดไปที่หน้าหกกับเจ็ดนะหน้าหกกับหน้าเจ็ด หน้าที่หกให้เด็กๆโยงนะคะ ชบาคือลักษณะจะสัมพันธ์กันกับดอกเดี่ยวใช่ไหมเออชบากับดอก ดอกบัวจะเป็นดอกที่ออกเดี่ยวๆนะคะถ้าเป็นดอกเข็มจะออกเป็นช่อเหมือนกับดอก โป๊ยเซียนนะ อันนี้ กล้วยไม้ก็เป็นช่อและกุหลาบนะคะ อ่าบอหน้าที่สองนี้คุณครูฝนให้อุปกรณ์มาแล้วเด็กๆแกะออกจากถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ ให้เป็นครูฝนให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมานะคะไม่แน่ใจว่าให้ไปสองดอกนะคะให้ไปสองดอกเด็กๆก็เอารูปภาพมาประกอบ ให้เป็น ดอกไม้เหมือนตัวอย่างของเขานะคะแกะแถบกาวแล้วแปะลงไปใน ในในที่ว่างๆเลยนะคะให้ได้นะคะ คนละสองดอกและถ่ายรูปนะคะสวยๆส่งมาให้ครูฝน เด็กๆจะตั้งชื่อด้วยก็ได้ว่าหนูจะให้เป็นดอกไม้อะไรนะคะดอกเข็มดอกรักนะคะดอกบัวอะไรก็แล้วแต่ ตั้งชื่อดอกไม้แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูฝนดูด้วยนะคะ จบแล้วค่ะสัปดาห์นี้เรื่องข้าวนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะติดตามว่าคุณครูฝนจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสัปดาห์หน้าเป็นหน่วยที่สิบเจ็ด นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเจ็ดแล้วนะคะพบกันวันจันทร์นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ